ต้นอะไรเอ่ย ต้นเดียวนะเนี่ย ต้นเดียวนะคะเนี่ยดูสิ ต้องใช้ไม้ แดงน่ากินเลย นี่คะ อันนี้ยังไม่สุกเห็นไหมมันก็จะทยอยสุกค่ะ เยอะมากเลยค่ะปีนี้ ไม่ได้ตัด เยอะ ดู โอ้ สวยด้วยนะคะเนี่ย ลูกเล็กลูกเล็กกระจุมกระจิมน่ารักใช้แต่งเค้กได้ค่ะ กินก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆถ้าสีเข้มๆเนี่ย อุ้ยหล่นละ มันจะ หวาน เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวนำเลย ดูสิ จะต้องใช้ไม้ค้ำ ดูใต้ต้นมัน ต้องโดนให้โดนแสงค่ะ สวยมากมาก สวยจริงๆ ต้นเดียวกินไม่หมดหรอก เอาไปกินกับ น้ำพริกเกลือค่ะ ไปยำ เอาไปยำ โดนแดดยิ่งสวยเลยเห็นไหม เหมือนอัญมณีเลยค่ะ อัญมณีทับทิมหรือเปล่าทับทิมสีแดงๆนะ อยู่ใกล้อะไรเอ่ย อยู่ใกล้ขยะเปียกไม่ใช่ขยะตรงนี้เป็น ต้นกล้าค่ะต้นไม่ใช่ต้นกล้าสิหญ้าแห้ง ก็มาทิ้งตรงนี้ ได้ปุ๋ยอย่างดีเลย ดูสิโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ จะเก็บไหวไหมเนี่ย ให้ช่วยเก็บหน่อย เดี๋ยวไปกินสักนิดนึงที่บ้าน ยิ่งโดนแดดนี่ อร่อย อีกด้านหนึ่งก็บลอมเบอรี่ ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ เดี๋ยวพาไปดูวันต่อไป ดูผลไม้ตัวนี้ก่อน เรียกมะยมดีไหม ที่นี่เขาเรียกว่าโยฮันนิสเบอรี่แต่คุณเบอรี่เหมือนกันค่ะ ดูอันนี้เสร็จใกล้ๆกัน เนี่ยสวยๆดูสิ ใกล้ๆกันข้างล่างก็นี่เลย ผลไม้อันนี้ก็เป็นหนาม มีหนามค่ะ หนามต้องระวัง เปรี้ยวเหมือนกันค่ะ อันนี้จะยังไม่สุก ถ้าสุกแล้วจะออกสีแดง สีม่วงค่ะ นี่ ลูกเล็ก กลมๆ เปรี้ยวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เปรี้ยวค่ะ ต้องรอให้มันสุกก่อน มันออกยังไม่สุกมากนะคล้ำๆยังไม่สุกมาก ถ้าสุกเขาจะออก อันนี้เขาจะออก มันจะออกสองสีค่ะ มีสีดำกับสีเขียว สีม่วงเลยค่ะ ไม่ดำหรอกเปรี้ยว มีหนามต้องระวังค่ะนี่ตระกูลแบรี่เหมือนกัน พาไปดูต้นนึงตรงนี้ก็ผ่านแบล็คเบอรี่นี่ต้นนึงเห็นไหมเปรี้ยวมีหนามแต่ตอนยังไม่สุกต้องรอตรงนี้ต้องเป็นสีดำหรือสีม่วงสีเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งค่ะเวลามันสุก สวยไหมสวยเนาะสวยมาก